ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ให้อามาจังถอดชุดว่ายน้ำซะสิ นั่นสินะ พวกเราต้องให้อามาจังถอดชุดว่ายน้ำเลยว่าไงนะเธอ ฉันไม่ยอมให้ถอดหรอก และฉันจะไม่ยอมใส่ชุดแบบนั้นด้วย เพราะงั้นฉันก็ตามนั้นนะ เออครับครับครับ พวกเราเนี่ยซ่อมสระว่ายน้ำนานจังเนอะ ดูแล้วก็ทุกคนก็อยากได้ให้ว่ายน้ำกันอีก การแข่งขันระยะประชิดมากเลยล่ะ ฮะ นั่นมัน ไม่น่าเชื่อเลยฮารุจังจะแพ้ นี่นี่มาซ่อมให้เสร็จๆกันเถอะ จะได้ไปกินน้ำผลไม้เย็นๆไง คิดถึงตอนนั้นจังเลยเนอะ เฮ้ยดื่มน้ำกันแล้วเหรอ ขี้โกงนี่ ถึงแม้ฉันจะแพ้ แต่ก็สุขใจจริงๆเลยนะ ถึงเรื่องราวต่างๆคำไป แล้วก็พวกเราก็จะได้สระว่ายน้ำนี้เพื่อให้รุ่นน้องฝึกซ้อมกันแล้วนะ เอ๊สมกับเป็นฮารุจัง เอ๊ะ